อยู่คนเดียวมันเหงาเปลี่ยวหัวใจ คิดวุ่นวายจะไปไหนดีวะโทรหาเพื่อนชวนอาชีวะดีกว่า ไปลันลาตามประสาฟังใจ ผนังเซลล์นั้นมีสารไคติน เป็นปรสิตที่ให้โทษและประโยชน์ ใจเย็นก่อนอย่างอนนะขอโทษ เดี๋ยวจะบอกให้หมดเลยครับ ใครคิดนั้นก็จากโปรทิสอยู่เป็นแอนแอโรบิกหรือพันธุ์แฟลเจลลา อยู่ในดินและแหล่งน้ำจืดและสัตว์ที่กินพืชต่อด้วยไซโกไมโครตา ไม่มีเยื่อกันเส้นใยให้ฟ้า อิสระเรื่องสืบพันธุ์นะจ๊ะ ถึงอยู่บนดินไม่ได้อยู่บนฟ้า มีไซโกสปอร์ที่ไม่ธรรมดา แต่ชอบขึ้นรา ตามขนมปัง ไฟลัมแอสโคไมโครตานี้มีจำนวนที่มากที่สุด ยีบเซลล์เดียวและเซลล์หลายชุด ใครไม่ไหวก็อย่าเพิ่งรีบสุด อย่าเพิ่งหยุด ขอให้ฉันอธิบาย มีแอสโคสปอร์ในถุงแอสคัสรวมเป็น fruiting body ไฮฟานั้นมีเยื่อกัน และที่สำคัญเริ่มเป็นเห็ดนะสิ อีกอย่างไฮฟามีเยื่อกันสมมูล อิสระชนิดเห็ดเพิ่มพูน เบซิเดียมที่เตรียมสปอร์ที่เรียกว่าเบซิดิโอสปอร์แล้วจะร้องออกเบซิดิโอไมโครตา บทบาทของฟังใจกลุ่มนี้ย่อยสลายอาจถึงไหนถึงกัน ใครยังงงให้มาถามกับฉัน มีมากมายหลายผลิตภัณฑ์ขอให้ฟัง ดังต่อไปนี้ ใช้ผลิต หูยีให้ดิดกีลีและยังมักเบียร์และไวน์ ใครพอเอ็ดหูหนู เห็ดเป้าหือเพื่อนำไปขายบางชนิดก็เป็นอันตราย เกิดทั้งสัตว์และทั้งพืชมากมาย ยังทำให้อาหารเสียหาย สิ่งก่อสร้างก็ยังโดนทำลาย หวังว่าเข้าใจ ว่านี่คือ อาณาจักรฟังใจ
อย่าทำหน้าลิงค่ะ
ใช่เหรอ
ตอนไหนอย่างเมือง คุณรอตอนไหน
ก่อนเลยอ่ะที่อิสระ อ่ะ ไม่
ให้มันร้องเองเลย
เอาเริ่ม จะกดหยุดกดเพลงหยุด
ทรงผมอะไรคะเนี่ย ก็ คือเธอก็ต้องถูกนะ
ปล่อยแล้วปล่อยพ่อไป
ได้